หมึกมันไก่ครับพูดชื่อร้านก่อนเลยไง หลายคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวแบบไอ้ชื่อร้านอะไรตั้งนานแล้วไม่บอกชื่อบอกเลยหมึกมันไก่
ก่อนจะพูดกันไปลองชิมกันก่อนสักคำไหมแล้วเราค่อยคุยกันต่อ
อยากกินมานานแล้วร้านเนี้ย
ออกเป็นร้านดังเหรอ
ดังตอนนี้โคตรดังเลย
อ๋อเหรอ
ดังมากๆก็เลยชวนทุกคนมานี่ไง
ผมไม่รู้เรื่อง
ฝั่งบ้านผมเนี่ยก็คือเป็นพี่จอยแล้วหรือว่าอยากกินอยากกิน
ร้านนี้ข้าวมันไก่เขา special กว่าร้านอื่นยังไงครับ
ต้องเรียกว่าข้าวมันไก่เป็นอาหารที่แต่ละคนกินโปรไฟล์ไม่เหมือนกันคนนึงกินไก่อย่างง้นกินน้ำซุปกินอย่างนี้มันมีข้อให้ถกเถียงกันเยอะมากแต่ร้านนี้คนส่วนมากชมซึ่งตอนที่มันดังขึ้นมาได้เนี่ยมันก็มีแอบมีข้อถกเถียงเหมือนกันว่าจริงๆแล้วการต้มไก่แบบนี้แบบสไตล์แบบสิงคโปร์แบบสุกพอดีอ่ะมันเป็นยังไง
ใช่ร้านที่ต้มแล้วไก่ออกสีชมพูวะ
ไก่เป็นคอลลาเจนนุ่มๆ
หลายคนก็ถกเถียงกันตั้งแต่ไก่แล้วบางคนอาจจะว่าเดี๋ยวนี้คือผมว่าถ้าไก่อ่ะไม่สุกมากคนเมื่อก่อนก็จะแบบเฮ้ยไม่สุกหรือเปล่าอย่างงี้ป่ะ
เพราะมันก็น่ากลัวนะกินไก่ดิบอะ
ผมเห็นคนญี่ปุ่นกินกันยับเลยนะ
ในญี่ปุ่นว่ะ
อ๋อ
พอได้กินไปคำหนึ่งเข้าใจแล้วว่ามันนุ่มจริงๆ
ผมพยายามเอาหนังออกก่อนผมเป็นคนกินข้าวมันไก่ไม่เอาหนังคำแรกกินเข้าไปเพราะอยากจะกินแบบที่มันเป็น default ของร้านแต่พอโดนหนังไก่ <laughs> มันแบบฉันไม่ชอบหนังไก่ต้มเลยให้ตายเถอะ
ส่งให้พี่แนทสิ
ผมกินได้แล้วผมก็ว่าดีด้วย
แนทชอบกินหนังไก่ เข้าใจแล้วว่าทำไมแบบขายดีไอชุดที่เรากินนะครับมันเป็นเหมือนข้าวมันไก่สไตล์สิงคโปร์ใช่ไหมมันมีน้ำซอสแบบรสเบาๆใช่ไหมแล้วก็มีข้าวมาด้วยอร่อยมากอร่อยจริง
อันนี้เป็นไก่ทอดนะคะ อันนี้ตับเมนูตับที่เรียกว่าตับตับตับที่ร้านนะคะ และอันนี้เป็นไก่สามสายเป็นเมนูใหม่นะคะ
สามสายเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
เป็น texture คล้ายๆเนื้อไก่ไทย แต่ว่าเป็นส่วนเป็นผสมสามสาย เราเรียกว่าไก่สามสาย texture มันจะหนุบกว่าหนังจะเด้งกรุบกว่า มันจะตระกูลเดียวคล้ายๆกับพวกไก่เบตงแต่ละพื้นที่ แต่ของเรานี้จากฟาร์มเมืองกาญเราจะเลี้ยงด้วยข้าวโพดหนังจะเหลืองมาก เหลืองแบบไม่ต้องใช้สีเลย เป็นเมนูแข็งข้อ เป็นเมนูมาจากข้อไก่ค่ะ เราตัดคนส่วนใหญ่ชอบทานแบบกรุบๆเราก็เลยเอามาเป็นของกินเล่น ชื่อว่าเมนูแข็งข้อ มันก็คือข้อไก่อะค่ะ ต้มให้นุ่มมีความกรึบนิดนึง
แสดงว่าชื่อร้านที่ชื่อหมึกมันไก่
ชื่อพี่หมึก
มาจากชื่อพี่หมึก
เพราะว่าตอนแรกเขาตั้งชื่อว่าข้าวมันหมึกแล้ว ทุกคนเข้ามาไม่เห็นมีปลาหมึกเลยสักตัว ผมว่าเลยเอาหมึกไว้ข้างหน้าดีกว่า
ดีใจมากที่ได้เจอครับอยากทานฝีมือพี่มานานแล้วครับอันไหนขายดีสุดของร้านนี้ครับพี่
ก็จะเป็นเมนู signature นะคะ จะเป็นสิงคโปร์ของเราจะเริ่มมี 3 ไซส์ก็คือมินิสำหรับ 1 ท่าน ถ้าเป็นไก่สับเล็กมีข้าว 2 ถ้วยก็เหมาะสำหรับ 2 ท่าน อันนี้เหมาะสำหรับ 3-4 ท่านเรียกว่าสิงคโปร์จัมโบ้ค่ะ ที่ขายดีที่ร้านก็คืออันดับ 1 ก็คือตับแล้วก็ชุดสิงคโปร์
ทำไมถึงเลือกเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์ครับ
ก็เริ่มต้นมาจากข้าวมันไก่ไทยนี่แหละค่ะ แต่ว่าพี่อยากสร้างความแตกต่างในตลาดช่วงที่พี่ทำนะคือข้าวมันไก่สิงคโปร์ยังไม่แพร่หลาย ถ้าจะทานจริงๆก็ต้องเข้าห้าง พี่มองการตลาดแบบว่าเราอยากทำอยู่ในซอยเรา แล้วก็ให้คนเหมือนจับต้องได้ ราคาไม่สูงมาก แล้วก็มองว่าในซอยนี้มีร้านข้าวมันไก่หลายร้านแล้ว ก็เลยอยากสร้างความแตกต่าง สร้างมูลค่าให้กับ วัตถุดิบที่เราทำ
ข้าวมันไก่สิงคโปร์ครับมันมีส่วนวิธีทำอะไรที่มันแตกต่างจากข้าวมันไก่ไทยครับพี่
จริงๆแล้วข้าวมันไก่ไทยกับสิงคโปร์อ่ะจริงๆแล้วมันไม่ค่อยแตกต่างเรื่องไก่แต่หลังๆเนี่ยข้าวมันไก่ยุคใหม่อ่ะต้มไก่ค่อนข้างนุ่มฉ่ำขึ้นหลายๆร้านเลยนะคะสิงคโปร์ signature ก็คือไก่นุ่มฉ่ำไก่จะเสิร์ฟอุณหภูมิห้องราดด้วยน้ำราดที่มีความอุ่น
อ๋อ
แล้วก็ไก่จะนุ่มฉ่ำข้าวจะมีสีเหลืองทองอันนี้ก็คือจะเป็นสไตล์สิงคโปร์กลิ่นเครื่องเทศจะชัดค่ะ
อีกนิดนึงเมื่อกี้บอกว่าข้าวมันจะมีสีเหลืองทองเขาใส่อะไรกันครับที่มันแตกต่างจากข้าวมันไก่ไทยอ่ะ
ของสิงคโปร์จริงๆเลยต้นตำรับพี่ไม่ทราบแต่สำหรับพี่ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วพี่ผัดให้เหลืองด้วยเครื่องเทศก็คือเป็นขิงเป็นกระเทียมและเป็นเครื่องเทศสไตล์ไทยเพราะว่าของเราเป็นสิงคโปร์สไตล์ไทยเราจะใช้สมุนไพรไทยค่อนข้างเยอะแล้วก็ผัดให้มีสีเหลืองค่อนข้างแบบเหลืองจัดแล้วก็เอามาหุงกับข้าวเป็นน้ำมันไก่เสร็จแล้วก็มันจะออกมาเป็นสีนี้โดยที่ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วเลย
นี่คือสีไม่ใส่ซีอิ๊วเหรอ
ใช่ไม่ใส่ซีอิ๊วเลยค่ะ
แล้วตอนที่พี่ผัดตอนที่ข้าวมันยังดิบอยู่เหรอครับ
ก็คือเราผัดเครื่องเทศกับน้ำมันไก่เนี่ยแล้วก็หุงกับข้าวสารใช่
แยกกัน แล้วก็เอาไอ้ก้อนนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นก้อนเครื่องเทศกับซอสนิดๆมาเคลือบข้าวอีกที
ใช่มาผัดกับน้ำมันไก่บนข้าวเสร็จแล้วก็ใส่ด้วยน้ำซุปไก่เข้มข้นอีกค่ะแล้วก็กวนให้ข้าวมันมีความฉ่ำๆมีน้ำ นิดๆแล้วก็หุงค่ะ
สีสวยมากเลยครับแล้วก็รสชาติแบบเครื่องเทศอร่อยเข้มข้นด้วยมาถึงตับบ้างล่ะตับขายดีมากจริงๆร้านนี้มีวิธีการทำยังไงครับตับ
ตับของเราใช้วิธีการดึงเลือดค่ะเหมือนดึงเส้นเลือดเหมือนกระบวนการของญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าเรามาทำกับตับไทยเสร็จแล้วเราก็พยายามล้างเยอะๆค่ะล้างให้เลือดของตัวตับไก่เนี่ยออกมาให้มากที่สุดเสร็จแล้วเราก็มาหมักด้วยสูตรลับของร้านเสร็จแล้วเราก็ต้มด้วยอุณหภูมิควบคุมอุณหภูมิต่ำค่ะเพื่อให้ความชุ่มฉ่ำของตับยังอยู่ครบ
โอ้แสดงว่าต้องต้มเขานานด้วยไหมครับ
ถามว่าต้มนานไหมไม่นานแต่ว่าตับแต่ละขนาดต้องมีอุณหภูมิของเขาแล้วก็เวลาของเขาด้วยเราต้องแยกตับด้วยค่ะว่าตับขนาดนี้ต้มเหมาะสมกับอุณหภูมิไหนเวลาไหนแต่ว่าวิธีการทำตับมานานมากเมื่อก่อนเนี้ยพี่ทำประมาณ5โล6โลก็ใช้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแต่เดี๋ยวนี้เราทำ10-20 โลเราก็ใช้ 5-6 ชั่วโมงแต่ว่าใช้เด็กเยอะขึ้นพนักงานเยอะขึ้น
อื ม
ตับอร่อยมากๆครับในฐานะที่คนกินตับไก่เนี่ยที่นี่นุ่มเป็นพิเศษแล้วก็เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเป็นแบบของขายดีของร้านนี้
ผมไม่ชอบกินตับแต่ว่าตะกี้ลองชิมดูก็อยากเข้าใจมันไอรสแบบเรียกว่าไงนะเวลาสักๆเหล็กๆตอนจบอ่ะมันไม่ค่อยมี
อือฮึ
มันจะเป็นเหมือนกินพวกพุ่งไปทางสู่พวกไอ้พวกปาเต้มากกว่าที่มันเอาไว้ปาดพวกขนมปังกิน
แต่ว่าก็จะมีความแบบเหล็กปลายๆอยู่ดีนะครับแต่ความนุ่มเนี่ยคือแบบลืมไปได้เลยแบบไม่ใช่ตับแบบตับไก่เสียบไม้ย่างอ่ะคืออันนั้นคือจะแบบแข็งๆเหนียวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้
กรอบ กระด้างกระด้างไม่กระด้างอันนี้ออกแนวครีมครีม
อืม
ข้อไก่เหรอครับพี่แนท
ข้อไก่นะครับถ้าใครเคยกินข้อไก่ทอดอ่ะคุณคิดซะว่ามันคือข้อไก่ต้มกินกับแกล้มกินกับข้าวได้เลยอันเนี้ยแบบดีถือว่าเป็นแบบ texture ใหม่
อร่อยทุกอย่างเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆเนียบ
แล้วความแตกต่างระหว่างน้ำจิ้มของข้าวมันไก่ไทยกับข้าวมันไก่สิงคโปร์ต่างกันหน่อยบ้างครับ
ก็ถ้าเกิดข้าวมันไก่ไทยก็เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวรสชาติจะจัดนิดนึงนะคะแต่ถ้าสิงคโปร์ก็จะเป็นน้ำมันขิงค่ะแล้วก็จะเป็นน้ำจิ้มพริกส้มค่ะสองตัวนี้ถ้ากินด้วยกันแล้วมันจะเข้ากันมากเพราะว่าน้ำมันขิงจะมีความมันแล้วก็มีความหอมขิงมีเครื่องเทศของจีนอันนั้นก็จะเป็นเปรี้ยวเผ็ดมาตัดเลี่ยนกันนะคะ
เห็นบอกว่าเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์ผสมไทยอย่างนี้สามารถขอพริกสับได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ย
ได้เลยเดี๋ยวจัดการให้นะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
หรอ ขอชิมสิ
เหมือนว่าจุดเด่นของที่นี่ส่วนหนึ่งจะอยู่ที่หนังไก่นะ
อ้าวแต่ในฐานะที่พี่ไม่ชอบกินหนังไก่รู้สึกว่ามันดีนะ
ก็ไม่ได้อยู่ดี หมายถึงว่าแบบด้วยความที่แบบเราไม่ได้ชอบหนังไก่ต้มอ่ะถ้าเป็นหนังไก่ทอดโอเคแต่พอเป็นหนังไก่ต้มอ่ะมันจะแบบเฮ้ยมันหยืยอ่ะ
ก็ยังไม่ได้ไหม
ดื้อ
เออมันหยืยอ่ะเออ
ผมว่ามันคือความพอดีของความสุขทุกอย่างเลยอ่ะมันแบบมันพอดีอันนี้ก็พอดีตับก็ดีข้อไก่ก็ดีไม่เหนียวนะมีหนังเนี่ยหนังที่ว่าพี่อาจจะไม่ชอบ texture ในความหยุ่ยๆของมันแต่ว่ามันนุ่มนะมันไม่เหนียวอ่ะ
ออกตัวก่อนว่าใครที่เป็นแบบสายกินไก่นุ่มชอบความกรอบนิดๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าจะแบบชอบร้านนี้มากๆแต่อย่างที่บอกข้าวมันไก่เป็นอาหารจิตวิญญาณแต่ละคนบางคนเติบโตมากับไก่แบบอกแข็งแข็ง
อืมอืม แบบแน่นๆอ่า
กินกับข้าวเยอะๆใส่ซอสก็แล้วแต่ความชอบ
อ่า บางคนชอบแบบข้าวมันๆแบบแผลบๆหรือว่าน้ำซุปคุณจะเป็นแบบมะนาวดองก็อีกแบบหนึ่ง
โอ้โหถ้าลงเรื่องน้ำซุปนี่อีกไกลเลยนะพี่นัทนี่ตีกันตายเลยนะ
โอ้โห แล้วที่นี่น้ำซุปเป็นยังไงวะ
ยังไม่รู้แต่
อ่า
จะบอกว่าข้าวมันไก่เป็นเมนูที่คนทะเลาะกันไม่จบคุณช่วยคอมเมนต์หน่อยได้ไหมว่าหน้าตาข้าวมันไก่ที่คุณคิดว่าคุณชอบน้ำซุปน้ำจิ้มข้าวเนื้อควรจะเป็นยังไงบอกก่อนนะอันนี้คือตีกันตายเลยนะและผมบอกเลยว่าข้าวมันไก่นะคุณลองยกหัวข้อนี้ขึ้นมาในวงสนทนาเพื่อนหลายๆคนทะเลาะกันทุกคนจะแบบเอ้ยแถวบ้านผมอร่อยกว่ามีซุปจับชายเอ้ยแถวบ้านผมมีมะนาวดองเอ้ยแถวบ้านผมมีซุปกระดูกไก่ใส่ฟัก
เออ อืมมีข้อไก่มีอะไร
ตีกันยับเป็นเมนูที่ทะเลาะกันจริง
แต่ส่วนใหญ่เขาจะตอบกันว่าข้าวมันไก่แถวบ้านเราอร่อยสุด
ถูก
นะเพราะว่ามันจะแบบ
คุณโตมากับลิ้นมันเป็นอย่างนั้นไง
แบบเนี้ยอืม
ลิ้นคุณติดอย่างนี้ไง
จริงๆมันแค่นั้นเลยว่าคุณกินจานไหนเป็นจานแรกไก่ทอดเป็นไงฮะ
ไก่ทอดดีจ้ะ
สำหรับคนชอบทานของทอดอย่างนี้
ผมชอบกินไก่ทอดครับไก่ทอดยังเก็บความนุ่มไว้ได้ระดับหนึ่งแล้วก็เหมือนแป้งที่เขาทอดพยายามจะแบบฟูๆ
ของที่ต้องมีอ่ะก็ควรจะมี basic ข้าวมันไก่กับข้าวมันไก่ทอดบางที่ขยันหน่อยก็จะมีไก่ย่าง
แต่ตับนี่น่าสนใจจริง
มันแตกต่างแบบแตกต่างเลยจริงๆอย่างนี้
แต่ถ้าจะเปิดวอลระหว่างข้าวมันไก่ไทยกับสิงคโปร์เนี่ยนะครับอย่างหนึ่งที่ผมให้ไทยชนะก็คือน้ำจิ้มเรา
คุณลิ้นด้วยผมว่า
ของสิงคโปร์มันก็อร่อยแหละแต่ว่ามันบางกว่ารสชาติมันจะบางๆอ่ะ ซุปก็ดีครับ
ผมเรียกว่าอย่างนี้ได้ไหมซุปเหมือนร้านข้าวมันไก่ที่ขายดีร้านข้าวมันไก่ที่ขายดีแปลว่าอะไรครับแปลว่าคุณมีเนื้อไก่เยอะคุณก็จะมีโครงไก่เยอะพอมีโครงไก่เยอะเนี่ยเวลาคุณต้มลงไปเนี่ยคอลลาเจนมันหนึบปากหมายความว่ามันไม่ได้กินแล้วใสอ่ะมันจะมีแบบความหนึบที่ปาก
อ๋อ
มี
After taste ติดอยู่
น้ำมันไก่เยอะกว่าเราเลยเห็นว่าเขาพยายามใส่พริกไทยลงมาเยอะกว่าผิดปกตินิดนึงเพื่อให้มันตัดความเลี่ยนความมันที่อยู่ในปาก
อีกอย่างที่เรายังไม่ลองกันครับ
แต่สามอย่าง แต่เมื่อกี้พี่หมึกบอกว่าใช้ไก่กาญจนบุรีไก่กาญมันเด็ดกว่าที่อื่นยังไงนะ
ไก่การไม่รู้แต่ถ้าดนุพลนะแก้วการ
โอเค
แซ่บเหมือนกันด้วย มัน firm กว่าปะ
firm กว่าใช่ไหม
มันเหมือนแบบไก่อย่างที่เขาว่าไก่เบตงอ่ะไก่มันจะแบบแน่นๆหน่อยอ่ะ
แล้วรสไก่มันจะเป็นแบบเข้มข้นอีกแบบด้วยนะหนังมันจะมีความแบบเข้มข้นอีกแบบหนึ่งใครชอบไก่ที่แบบแน่นขึ้นมาเคี้ยวขึ้นมาหน่อยคุณมาตัวนี้
ไม่เหนียวนะมันแค่ต้องออกแรงเคี้ยวเยอะขึ้นเฉย
นี่เป็นไก่ไม่หนังนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ
เป็นเนื้ออกกับเนื้อน่องค่ะ
แต่ทีเด็ดของที่นี่อย่างหนึ่งก็คือหนังไก่ใช่ไหมครับพี่ที่ลูกค้าหลายๆคนน่าจะแบบบอกว่า
ที่นี่เราจะเป็นต้มไก่เป็นค่อนข้างเป็นคอลลาเจนค่ะจะมีความฉ่ำแล้วก็มีคอลลาเจนใต้ผิวหนัง
อุ้ยคำนี้ดีเลยนี่เป็นประเด็นที่ผมว่าถกเถียงกันเยอะมากและคือช่วงแรกอ่ะผมเห็นในกลุ่มข้าวมันไก่อ่ะเถียงกันเยอะมากแล้วก็เป็นแบบคอมเมนต์เยอะมากๆซึ่งผมว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ข้าวมันไก่มันมาในช่วงนี้ด้วยนะเล่าให้ฟังได้ไหมว่าที่ร้านอ่ะมันต้มประมาณอะไรยังไงหรือคอลลาเจนมันเกิดได้ยังไงอะครับ
จริงๆแล้วคอลลาเจนก็เกิดจากความสมบูรณ์ของตัวไก่ด้วยนะคะมันไม่ใช่ฝีมือของการต้ม
อืม
100% หรอกจริงๆไก่ที่สมบูรณ์มากมันจะมีไขมันเยอะเพราะฉะนั้นเวลาเราต้มเราต้องรักษาอุณหภูมิให้ดีเพื่อจะรักษาไขมันของเขาให้ได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันจะมีน้ำหนักเวลาและอุณหภูมิจะสัมพันธ์กันหมดค่ะ
อืม
เราจะต้มแบบอุณหภูมิที่เหมาะสมกับตัวไก่น้ำหนักไก่เวลาเราลงไก่เราต้องแช่ไก่แบบว่ารักษาปรับผิวเขาก่อนมาเริ่มต้นจากกระบวนการวัด24
อืม
ชั่วโมงก่อนค่ะ24 ชั่วโมงแรกเราจะเอาเกลือมานวดผิวเขาเพื่อปรับสภาพผิวเขากำจัดความสกปรกออกจากตัวไก่นะคะ
อืม อืม
เสร็จแล้วก็เอามาลวกเพื่อที่จะปรับผิวหนังให้เต่งตึงแล้วก็เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆต้มแบบ
อืม
slow cook ไปเรื่อยๆหมายถึงต้มช้าๆในอุณหภูมิที่เหมาะสมกับตัวไก่เพื่อรักษาชั้นหนึ่งนะคะเนื้อแล้วก็ไขมันใต้ผิวหนังเพื่อไม่ให้มันละลายหรือว่ามันจะหลุดออกไปจากตัวไก่ก็คือกักเก็บน้ำความชุ่มชื้นให้ได้มากที่สุดจริงๆแล้วมันก็จะเป็นตัวน้ำอยู่ที่ใต้ผิวหนังนี่แหละค่ะว่าเราต้มเสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นมาน็อกในน้ำแข็ง
อืม
ตรงนี้แหละค่ะจะทำให้เขาเป็นตัวเยลลี่
สมมติเหมือนเราต้มไก่ที่บ้านเรากะว่าเฮ้ยเท่านี้สุกละเรียบร้อยกำลังดีเลยเอาขึ้นมาปุ๊บปรากฏพอไม่ได้น็อกน้ำแข็งมันก็ต้มตัวเองต่อ
ใช่มันจะสุกไปเรื่อยๆมันจะเกิดแข็งค่ะ
ครับสรุปกินร้านนี้สุกแน่นอน
สุกค่ะเพราะว่าเราใช้อุณหภูมิเทอร์โมมิเตอร์วัดจริงๆแล้วอะเวลามันค่อนข้างบอกได้แล้วเราไม่ต้องวัดก็ได้แล้วค่ะตอนนี้เราต้มแบบเราจะรู้แล้วแต่เพียงแต่ว่าวัดเพื่อความสบายใจด้วยว่าเราสามารถตอบคุณลูกค้าได้ด้วยของพี่ที่ร้านอะไก่ทุกตัวเวลาต้มทุกเช้าเราจิ้มเสร็จเราจะถ่ายรูปไว้เพื่อเวลาลูกค้าถามเราเราจะได้ตอบได้ว่าอุณหภูมิเนี้ยมันเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมเมื่อก่อนเราจะค่อนข้างต้มอยู่ที่70
อืม
74 75 แต่ตอนนี้เราดันไปที่ 77 78 79 80 เลยค่ะถึงแม้มันจะมีสีชมพูอมชมพูที่ช่วงที่ติดกระดูกแต่ว่ามันสุกนะคะเพียงแต่ว่าเราต้มเราไม่ได้ใช้ความร้อนรุนแรงอะค่ะเส้นพวกนี้มันจะอมชมพูอมน้ำตาลอ่อนๆอยู่แล้ว
นี่คนหนึ่งที่ต้องกินสุกคนนี้
ต้องขาวครับชอบขาวขาว
แต่ทางร้านก็จะสร้างความสบายใจให้ลูกค้าคือเราจะเลาะออกจะไม่ค่อยให้ลูกค้าเห็นส่วนนี้เลยค่ะก็คือนอกจากมันจะหลุดลอดสายตาไปนิดหน่อย
พี่หมึกดูมีความรู้มากเลยครับคือพี่หมึกทำเรียนมาจากไหนทำอะไรหรือเปล่าฮะ
อ๋อจริงๆจริงๆพี่เริ่มต้นจากไม่ได้รู้เยอะแต่ว่าหลังจากที่ลูกค้าไว้วางใจเราเยอะเราจำเป็นต้องรู้เยอะขึ้น จริงๆถ้ามีสัมภาษณ์พี่แรกๆอ่ะพี่จะไม่ค่อยรู้อะไรรู้แค่ว่าต้มไก่ให้สุกทำยังไงตามสูตรก็คือขายได้แต่หลังจากนั้นเริ่มมีโจทย์มาเปรียบเทียบกับเราเยอะเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาเพิ่มเติมพี่ก็ต้องศึกษาไปเรียนเพิ่มไปเรียนตลอดไม่ว่าจะเรียนเรื่องข้าวเรื่องไก่วิธีการต้มแม้กระทั่งตอบให้ได้ว่าสิงคโปร์กับไทยแตกต่างกันยังไง มันมีคำถามมาให้เราเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราเลยต้องศึกษาค้นพบแบบค้นคว้าเรื่อยๆอะค่ะ
มีหลายๆร้านที่เป็นแบบนี้นะคือเหมือนแบบว่าตอนแรกอะใช้ความเชี่ยวชาญที่ทำมานานอะไรเงี้ยแต่พอมีคนเริ่มมาเถียงว่าแบบเฮ้ยมันต้องแบบนั้นแบบนี้ก็เริ่มไปศึกษาเหมือนร้านกะเพราแถวบ้านผมก็อย่างเงี้ยเฮียเขาก็ไปแบบเรียนยิงปืนอะไรเงี้ย
โอ้ย
พอใครมาเถียงก็แกก็แบบว่า
คนละสาย
มาดิ
ไปทางนี้ได้ไงวะ
จริงๆแล้วมันคือต้มไก่อะมันไม่มีอะไรที่ perfect ทุกวันไงค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าแบบนี้เราจะต้องตอบลูกค้าแบบไหนให้ลูกค้าค่อนข้างเข้าใจสบายใจว่าหรือว่าลดปัญหาลดความกังวลใจอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มีหน้าที่ค้นคว้าเรื่อยๆเรียนเรื่อยๆทุกวันนี้ก็ยังเรียนอยู่เรื่อยๆค่ะ
ตะกี้พูดถึงไก่ไปแล้วแบบโอ้ยมาตัวใหญ่ตัวเล็กไม่เท่ากันบางทีฟาร์มไขมันข้าวล่ะข้าวเหมือนกันไหมทั้งปี
ข้าวชนิดเดียวกันก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะมีต้นฤดูกลางฤดูปลายฤดูอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องปรับน้ำตามสภาพของข้าวด้วยแต่เราต้องรู้ให้ได้ว่าข้าวที่เรามาเนี่ยเป็นข้าวฤดูไหนเราต้องใช้น้ำยังไงและเราต้องหุงเขายังไงเราต้องเข้าใจเพราะว่าถ้าเกิดเป็นข้าวชนิดเดียวกันเราใส่น้ำแบบเดิมถ้าเป็นต้นฤดูข้าวเราก็จะแฉะไปเลยแต่ถ้าเป็นกลางฤดูแล้วเราปกติเราหุงต้นฤดูอยู่แล้วเราใช้น้ำน้อยข้าวเราก็จะแข็งไปเลยเพราะฉะนั้นเราต้องปรับให้ได้จริงๆข้าวเราก็ต้องหุงให้ได้ทุกๆสายพันธุ์ด้วยเพราะว่าบางทีข้าวขาดตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเกิดขึ้นได้ด้วยเพราะฉะนั้นพี่ก็ทำไปเรื่อยๆหุงไปทุกอย่างแบรนด์ไหนที่เป็นแบรนด์ของตลาดที่มีให้เราตลอดทั้งปีเราก็จะ fix ไว้ว่าแบบนี้เดือนนี้หุงแบบนี้ที่จะทดแทนได้ต้องเป็นตัวไหนแล้วเราก็จะหุงแล้วก็ทำไว้ว่า แบบนี้นะถ้าขาดตลาดเราต้องใช้แบบนี้นะคะอะไร
ตะกี้มีอีกหนึ่งคำถามครับเห็นบอกว่ามีไก่มาจากกาญจนบุรีด้วยทำไมต้องใช้จากแหล่งตรงนั้น
จริงๆแล้วอ่ะเราสามารถใช้ได้ทุกฟาร์มนะคะแล้วแต่ความเชื่อใจแต่ว่าของพี่ที่เลือกที่กาญจนบุรีว่าเป็นพื้นที่กว้างเขาเลี้ยงแบบปล่อยไก่จะไม่เครียดไก่จะออกกำลังกายตลอดอะค่ะคือเขาจะเลี้ยงแบบฟาร์มปล่อย
อ๋อกาญจนบุรีปล่อยไก่เงี้ยเหรอฮะ
ปล่อยไก่ ปล่อยไก่ในฟาร์มให้เขาได้วิ่งออกกำลังกายเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อไก่เขาจะดีก็คือกินจะมีความหนุบหนับฟาร์มที่พี่เลือกก็คือเขาจะเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงเหมือนหัวอาหารเขาจะเลี้ยงด้วยข้าวโพดพอเลี้ยงด้วยข้าวโพดเนี่ยเวลาเราเอาไก่มาต้มผิวเขาจะเหลืองเลยค่ะไก่เขาจะมีกลิ่นหอม
แต่เจ้าไก่สามสายเนี่ยครับมันคือสายที่หนึ่งคือสายอะไรครับ
ก็เป็นไก่บ้านส่วนสองสายเนี่ยคือก็เป็นผสมแล้วแต่พื้นที่เขาจะผสมอะไรจริงๆตอนนี้พี่กำลังค้นคว้าเรื่องไก่สามสายพันธุ์อยู่นะคะตอนนี้เราแค่ต้มตอนนี้เราเอามาต้มแล้วก็ศึกษาว่าสามสายมีอะไรบ้างตอนนี้ก็พยายามศึกษาไปว่าลึกๆแล้วสามสายพันธุ์เนี่ยเขาผสมมาจากอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นความรู้ใหม่ที่พี่จะต้องตอบลูกค้าให้ได้
หมายความว่านี่คือไก่ตัวเดียวใช่ไหมครับ
ไก่ตัวเดียวแต่ว่ามีผสมสามสายพันธุ์ในตัวเขาค่ะ
แต่ว่า อ๋อโอเคผมก็นึกว่าเหมือนว่าโซนนี้เป็นไก่สายพันธุ์หนึ่งโซนนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งโซนนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง
คือหนึ่งในหนึ่งตัวเนี่ยค่ะเป็นไก่ ที่ผสมสามสายพันธุ์
ผมกินแล้วผมชอบอันนี้แฮะจริงๆแล้วที่ร้านอันไหนขายแพงกว่ากันครับพี่
จริงๆแล้วไก่สามสายพันธุ์จะแพงกว่าแต่ว่าไม่เยอะมากของเราจะต้มไก่สามสายพันธุ์นะคะก็คือหมายถึงไม่ใช่สามสายนี้นะคะหนึ่งก็คือเป็นไก่ขาวตอนสองไก่สามสายสามไก่เบตงที่พี่จะต้มอยู่สามอย่างนี้แต่ว่าเบตงนี่ก็คือแล้วแต่รอบเป็นรอบจองค่ะ
อ๋อเพราะว่าเบตงมันมีน้อยหรือว่ามันอาจจะต้องรอรอบที่มาเพราะว่ามันต้องมาจากเบตง
ใช่เป็นเบตงมาจากยะลา
อืม พูดถึงไก่เบตงพี่คิดว่าความอร่อยของมันอยู่ตรงไหนฮะ
ก็อยู่ที่ไม่มีชั้นไขมันเลยก็มีเนื้อเขาเนี่ยจะแน่นนุ่มหนึบแล้วก็เป็นหนังที่กรึบมากระหว่างเนื้อกับหนังก็คือจะไม่มีไขมันแทรกเลยค่ะจะเป็นเนื้อแล้วก็เป็นหนังเลยค่ะ
โอ้แต่ว่าเขาอา
ลีนหน่อย
จจะแบบเปิดให้ไก่วิ่งเยอะอะไร
ใช่อันนี้ไก่คือเขาจะเลี้ยงประมาณ3 เดือนครึ่งถึง4 เดือนนี่คือเขาจะปล่อยไก่ออกกำลังกายเต็มที่
อืม
ลีน
จะว่าไปแล้วแล้วแต่คนชอบจริงๆนะบางคนอาจจะชอบแบบสะอาดอาจจะกรอบแต่ผมชอบเนี้ยอันนี้ผมว่าอร่อยมันรสเข้มข้นดีอะแปลกๆดีอะ
ใช่รสเข้มข้น texture สู้ฟันนิดนึง
อืม
เคี้ยวหนึบหนับอันนี้ก็จะนุ่มๆมันๆอะไรเงี้ยและที่เพิ่มมาตอนนี้ก็เป็นข้าวมันไก่สองเซียนนะครับสำหรับคนที่ชอบทั้งสองอย่าง
ก็ถือว่าเออน่าสนใจ
ซึ่งอันนี้เราเลือกเป็นไก่ไม่มีหนังได้ใช่ไหมครับพี่
ได้ค่ะ
ถ้ามีลูกค้าที่เขาไม่เอาหนังเหมือนผมอย่างเงี้ยครับพี่ถ้าเวลาเหลือพี่จัดการยังไงกับมันครับ
ทางร้านก็คือจะลอกทิ้งเลยนะคะช่วงนี้ก็คือเราลอกทิ้งไปเลยไม่ได้จัดการเรื่องหนังแต่ตอนหลังเนี่ยจะมีเมนูแนะนำก็คือพี่คิดว่าจะเอาไปเจียวแล้วทำเป็นข้าวผัดมันไก่
อ๋อ
อืม
เคยได้ทดลองทำบ้างยังครับพี่
เคยทดลองรอบหนึ่งค่ะ
วันนี้พอจะมี
คือจะเอาไปเจียวเป็นกรอบๆไว้แล้วก็เราจะเอาน้ำมันไก่เนี่ยนะคะมาผัดกับข้าวแล้วก็ทำเป็นข้าวผัดมันไก่
อันนี้มีแผนจะบรรจุอยู่ในเมนูหรือยัง
ใช่ค่ะมีแผนแล้วค่ะ
เอ๊ะหรือว่าวันนี้เราจะได้ลองกันก่อนนะ
เดี๋ยวผมไปไก่ทอดเหมือนเดิม
<laughs> อ่า
พี่ข้าวพี่อ่ะเข้ากับซีอิ๊วดำมากอร่อยสุดไอ้คุณกินกับซีอิ๊วยัง
ยัง
เฮ้ยซีอิ๊วเนี่ยผมบอกกันเลยนะมันแบบแล้วแต่ความชอบแต่สำหรับผมนะ
แจมด้วย
ต้องหวาน
นี่ซีอิ๊วหวานเหรอซีอิ๊วดำใช่ไหมที่หวานหวาน
ซีอิ๊วดำหวานระวังนะหนุ่มระวังนะ
ที่แซค่ะ อันนี้จะมาจากน้ำตาลอ้อยของนครสวรรค์นะคะ
อ๋ออันนี้คือสินค้าโอท็อปของนครสวรรค์
อ๋อคืออันนี้ไม่ใช่ขวดที่เอามาแต่งแต่มันขวดของมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอครับพี่
ใช่ค่ะเป็นขวดจริง
แสดงว่าพี่ก็ต้องศึกษามาแล้วหลายยี่ห้อ
ๆคือเขาจะทำมาจากน้ำตาลอ้อยเคี่ยวจะไม่มีกลิ่นเหม็นเลยค่ะ
อืมจริง
จะหอม
เฮ้ยอร่อยจริงคือบางร้านที่เป็นซีอิ๊วดำแบบเวลากินเข้าไปรู้สึกว่ามันเป็นกากๆถั่วแบบไม่ไหม้นิดๆหรือแบบเขาเรียกว่าอะไรเดีย
เหนียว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 ข้น
แล้วก็จะแบบหวานน้อยอ่ะผมว่าจะแบบกินแล้วแบบแล้วแต่คนชอบนะอันนั้นก็อีกแบบหนึ่งอ่ะแต่นี้คืออร่อยเลยคลีนสุดๆ
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเนี่ยครับก็เป็นสูตรของพี่หมึกเอง
ใช่
<coughs> อันนี้ก็โดนใจอยู่
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับพี่
ร้านเราเปิด 10 โมงค่ะแต่ว่าเริ่มแจกบัตรคิว 9 โมงครึ่งนะคะเวลาปิดจริงๆของทางร้านน่ะบ่าย 3 ครึ่งแต่ว่าถ้าของหมดก็ปิดก่อนส่วนมากก็จะอยู่ที่ประมาณบ่าย 2ค่ะ
เปิดร้านมามีคนมาต่อรอเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะก็ถ้าเกิดเป็นเสาร์อาทิตย์ก็เริ่มมากันตั้งแต่ 7 โมงถ้าวันธรรมดาก็เริ่มมากันตั้งแต่ 8 โมงครึ่ง 9 โมงค่ะ
พวก resale ป่ะครับ
ๆซื้อไก่ขายต่อ
ตัวคอน ตัวคอน
เออ
อันนี้คือเขามาทานที่ร้านอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วทางร้านนะก็คือสั่งทานร้านไม่จำกัดแต่ว่ากลับบ้านจำกัดอยู่ที่5ชุดค่ะแต่ว่าถ้า LINE MAN ก็คือเราจะเปิดหลังจากที่เราเคลียร์หน้าร้านเรียบร้อยบางวันก็เปิดบางวันก็ไม่เปิด
ผมเห็นละพี่ลงเปิด LINE MAN 5 นาทีปุ๊บปิดเลย
จริงๆเราเมื่อก่อนเราเปิดอยู่ที่ประมาณ1 นาที ถ้าทางเพจประกาศนะคะถ้าตอนเดี๋ยวนี้แอบเปิดก็คือเปิดไม่บอกแล้วเพราะว่าถ้าเปิดปุ๊บบิลจะไหลออกมามันจะหมดภายในนาทีเดียวบางท่านอ่ะก็กดไม่ทันก็เลยกดไม่ทันบางท่านก็ไม่ได้ทานพี่หมึกก็เลยเลิกประกาศทางหน้าเพจแล้ว
ภรรยาผมครับเคยบอกว่าวันนี้จากลองมากเลยตั้งใจตั้งนาฬิกาปลุกเลยตื่นมาปุ๊บกดอ้าวหมดแล้วสั่งไม่ได้ <laughs> วันนั้นเฟลนะแกบอกเลยแบบโอ้ไม่ได้กินอีกแล้วแล้วตอนนี้แผนคิดว่าจะขยายเวลาเพิ่มไหมครับหรือว่าแบบเราจะต้องขยายร้านไหมครับ
ตอนนี้ขยายร้านแล้วค่ะก็คือตอนแรกเราอยู่ที่ร้านเล็กก่อนหน้านี้ 1-3 เดือนแรกอะค่ะเราเปิดอยู่ที่อีกร้านหนึ่งใกล้ๆกันเลยค่ะคือร้านนั้นเป็นร้านชานมซึ่งพี่หมึกก็เปิดข้าวมันไก่5โต๊ะคือมีโต๊ะนั่งแค่5โต๊ะไม่ได้คิดว่าจะขายดีพูดตรงๆก็คือแค่จะหารายได้เสริมให้กับตัวเองก็เลยเปิดตรงนั้นแล้วก็พอเปิดได้ประมาณสัก2สัปดาห์ก็ลูกค้าก็มาจากไหนมากหลั่งไหลหลังจากนั้นยังไม่มีแผนขยาย1เดือนก็เริ่มคิดว่าลูกค้ามายืนรอแล้วบางคนมาทานรอ 2-3 ชั่วโมงก็เลยรู้สึกว่าเราควรทำอะไรเพื่อลูกค้าบ้างจริงๆร้านนี้เป็นร้านอาหารของพี่หมึกอยู่แล้วชื่อร้านกะเพราล้มยักษ์
อืมที่ผมเห็นป้าย
ใช่ค่ะเป็นชื่อร้านกะเพราล้มยักษ์ก็เลยแยกย้ายกันนะคะสลับกันใช่ก็คือเอากับล้มยักษ์ไปไว้ที่นู่นเอาข้าวมันไก่มาที่นี่แต่ถ้าหลังปีใหม่ก็คือมีแผนว่าจะออกข้างนอกที่มีสถานที่จอด
อ๋อครับผมเพราะแถวนี้ยังไม่มีที่จอดใช่ไหมฮะ
ใช่เราคือพี่เป็นคนบ้านอยู่ในซอยนี้ไงคะเพราะฉะนั้น safe zone ของพี่ก็คืออยู่ในซอยนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็คืออยากทำอยู่ในนี้ก่อนบาดเจ็บน้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และสองร้านเนี่ยครับกะเพราล้มยับกับร้านเนี่ยครับจะมี collab กันไหมฮะเป็นข้าวผัดมันไก่กะเพรามันไก่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
คือตอน เรื่อง collab ยังแต่ว่า
collab ตัวเอง
ดีนะ เอาข้าวมันไก่ไปผัดกับกะเพรา
กะเพรา หรือ
แล้วก็ใช้ไก่อันนี้แหละลงไปผัดเอ๊ะเราจะได้ลองไหมหน้าวันนี้
โอ้เอาไม่
ไม่รบกวนพี่ไม่รบกวน
เมนู ยังมีเมนูข้าวผัดมันไก่อยู่ใช่ไหมข้าวผัดกักมันไก่อยู่ที่ยังทดลองอยู่ช่วงนี้
ตอนนี้ทดลองอยู่ค่ะสูตรค่อนข้างนิ่งแล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้บรรจุลงในเมนูก็คือยังฝึกเด็กตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการทำซอสที่หนึ่งที่ต่อหนึ่งตักก็คือเราจะให้สูตรนิ่งที่สุดเวลาเด็กทำอะค่ะก็คือเป็นข้าวผัดมันไก่ของที่ร้านนะคะเดี๋ยวส่งไปให้ทาน
หนังไก่อันเนี้ย
นุ่มๆเลย
แล้วเอาไปทอดโอ้โห
เนาะไอเจียวดีกว่าใส่กระเทียมใส่อะไรแบบ เนาะ
พอดีเมื่อกี้เห็นบอกว่าพอเราร้านแรกครับเปิดมา1-2-3 เดือนเนี่ยแล้วก็ย้ายที่ร้านนี้เปิดมากี่เดือนแล้วนะครับ
ร้านพี่หมึกเปิดเดือนนี้เดือนที่5ค่ะ
เฮ้ย มันมีเรื่องนึงที่เขาบอกว่าพี่ได้เปิดพิสดารเร็วสุดใช่ปะ
ใช่ประมาณ3สัปดาห์ค่ะแล้วก็ประมาณเดือนที่3ได้เชลชวนชิม
พลังโซเชียลมากๆไปได้ยินมาจากไหนอะ3 สัปดาห์เองนะเร็วมากอะเพราะว่าตอนที่เราทำร้านก็ไม่ได้ว่าทำแบบ
เร็วมาก
PR อะไรเราก็ทำอยู่ที่ในซอย
จริงๆแล้วพี่หมึกทำร้านอาหารไม่เคยทำเรื่อง PR เลยไม่ตั้งแต่ร้านเดิมด้วยตัวเราก็ไม่ค่อยได้เก่งโซเชียลเท่าไหร่ตอนที่เราทำเนี่ยก็คือเรียกว่ามีความโชคดีคือเพื่อนๆในวงการร้านอาหารที่ค่อนข้างรู้จักส่วนหนึ่งนะคะก็คือมาทานที่ร้านแล้วก็โพสต์ให้ก็ถือว่าเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับคนอื่นก็คือเริ่มต้นจากตรงนั้นเลย
ผมว่าพี่เลือก community ที่น่าสนใจด้วยคือข้าวมันไก่คนกินข้าวมันไก่เป็น community ที่เข้มแข็งอะแล้วทุกคนแบบมีสไตล์การกินที่ไม่เหมือนกันอะกลุ่มข้าวมันไก่อะผมว่าดูแบบมีการคุยมีการถกเถียงกันเยอะทำให้ wave นี้นี่มันเกิดขึ้นมาได้จากการไอ้เรื่องต้มไก่เลยนะมาเลยจริงๆ
แต่ว่าจริงๆแล้วพี่ฝึกทำข้าวมันไก่มาประมาณ3ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้เอาขายใช่
ฝึกทำคือยังไงครับกลับมาบ้านว่างๆเอ้ยเราซ้อมทำข้าวมันไก่ดีกว่า
ก็คือ เริ่มสนใจข้าวมันไก่แบบจริงจังมา3ปีที่แล้วหลังจากที่เราเจอโควิดมาว่างด้วยนะคะร้านอาหารเราก็คนน้อยลงแล้วก็พี่ก็ ไปเริ่มไปศึกษาเรื่องข้าวมันไก่อยู่ในกลุ่มชมรมคนรักข้าวมันไก่ด้วยค่ะเราก็ชอบทานด้วยแล้วก็ลองไปเรียนก็ฝึกกลับมาทำค้นคว้าเอาสูตรตัวเองเอาสิ่งที่เราชอบจะได้มั่นใจเวลา present ให้กับลูกค้าว่าทำไมเราทำรสชาติเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่โรงเรียนไอ้มันไก่วิทยานุสรณ์นะครับ
ชื่ออะไรเนี่ย โอ้ชื่อ
ป้ายโรงเรียนเป็นเงี้ย
เอ๊ะ
แต่ก็แบบ3 ปีนะพี่เนาะแล้วก็พัฒนาขึ้นมาได้
3 ปีใช่ก็คือเริ่มทำตั้งแต่ข้าวมันไก่ยังมีสีขาวเป็นข้าวมันไก่ธรรมดาแล้วเราก็สนใจลึกๆลงไปเราชอบแบบไหนเราเคยชอบสไตล์สิงคโปร์แล้วก็ไปเรียนเพิ่มเติมมาแล้วก็กลับมาทำก็ยังไม่ได้สิ่งที่เราชอบก็ยังไม่เอาออกขายจริงๆเพื่อนอ่ะทานกันมา3ปีจนเพื่อนบอกเอ้ยขายลองขายดูได้แล้วเพราะว่ามันขายได้แล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆพี่หมึกเป็นคนค่อนข้างขาดความมั่นใจในตัวเองถ้าเรายังรู้สึกว่ามันไม่ดีเราไม่กล้าเอาออกขายเพราะว่าเราพี่หมึกจะเฟลมากเวลลูกค้าบอกว่ามันไม่ดีแล้วเราตอบไม่ได้ว่ามันไม่ดีเพราะอะไรแต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันดีแล้วแต่ลูกค้ายังบอกว่ามันไม่ดีแต่เราจะบอกว่ามันเพราะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อืม
อืมมันมีเหตุผลให้กับสิ่งที่เราทำตรงนี้
เราก็จะรู้สึกว่าเราไม่ได้รู้สึกเสียใจเกินไปว่าเราทำเต็มที่แล้ว
ยังไงก็ตามขอบคุณพี่หมึกมากๆนะครับ แล้วก็ขอสั่งกลับบ้านด้วยนะครับวันนี้สัก3เซตเพราะว่าอยากให้แม่ได้กินจริงสไตล์นี้เพราะแม่ผมคนชอบกินไก่แบบไม่สุกมากไป
อ่า
สไตล์มาม่าเลยให้มาม่าชิมแล้วยิ่งตัวนี้เนี่ยนะสไตล์ไก่ไทยแม่ผมชอบ
กรึบกรึบเหรอ
โอ้โห
เดี๋ยวจัดการให้เลยค่ะ
กรีดกราด
แล้วต่อไปจะมีแผนแบบจะขยายเวลาด้วยใช่ไหมฮะแล้วติดตามข่าวสารอะไรพวกนี้ได้ที่ไหนฮะ
หน้าเพจ Facebook หมึกมันไก่ข้าวมันไก่สไตล์สิงคโปร์ค่ะส่วนมากพี่จะสื่อสารกับลูกค้าทางนี้
เป็นหลักนะ Facebook
เป็นหลักเลยค่ะ
ครับผมลองไปตามกันเพื่อจะได้ดูว่าเดี๋ยวนี้ วันนี้จะมีขายเปิดให้จองหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
เราก็จะมีเป็นอย่างเช่นไก่แบบสายพันธุ์พิเศษที่เราเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็จะเปิดให้จองเป็นรอบๆค่ะ
อย่างที่บอกว่ามีไก่เบตงแบบพิเศษเนี่ย
มีไก่ไก่ไหมครับพี่อยากลองชิม
ขอบคุณครับ
ค่ะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
แม้ว่าที่นี่จะชื่อว่าหมึกมันไก่ข้าวมันไก่สไตล์สิงคโปร์นะครับแต่ผมโดยส่วนตัวนะผมชอบของที่นี่มากกว่าสิงคโปร์อาจจะหนึ่งด้วยน้ำจิ้มที่มันคุ้นลิ้นและของที่เนี่ยแทบไม่ต้องโยนอะไรลงไปเพิ่มเรียบร้อยแล้ว
ถ้าเป็นมุมมองผมมองว่าที่เนี่ยเป็นลูกครึ่งเขาผสมไทยเข้ามาแล้วมันง่ายกับเราใครที่อยากได้สิงคโปร์เนี่ยตรงนี้ก็มีซอสตัวที่ทำแบบชูความเป็นสิงคโปร์ได้ดีอาจจะเป็นซอสที่ราดไก่วัตถุดิบของเขาอะไรเงี้ย
ใช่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 
ที่ดีกว่าสิงคโปร์เลยจริงๆนะคือไม่ต้องนั่งเครื่องบินไปกิน
อ่าครับ
ใช่
โห
ใช่
โหแต่ว่าตับชนะสิงคโปร์แน่นอน
ตับเหรอ
ชนะแน่นอน
เอ๊ะสิงคโปร์มีตับปะ
อร่อยนะ
ไม่รู้
มีเลือดปะ ที่สิงคโปร์มีเลือดปะน่าจะมีเนาะเออ
น่าจะมีมั้ง
ที่นี่ไม่มีเลือดเหรอมีเหรอกินไปแล้วใช่ไหมทีมงานได้กินแล้วใช่ไหมเลือดมึงอ่ะ ไม่หมายถึงเลือดไก่ต้ม
โอเคเกี่ยวกัน
ไม่มีใช่ไหมอ๋อโอเค
หน้าหยกฮะ <laughs> มุก
เวอันธพาลเนี่ย ท้าตีท้าต่อยอย่างเดียว